การใส่เข็ม จะมีน็อต จับเข็มอยู่2ตัวคือเข็มซ้ายกับเข็มขวา ให้หันเว้าเข้าใน หันเว้าเข้าใน ใส่เข้าไปในรูดันขึ้นให้สุด แล้วก็ล็อกให้แน่น ทั้งสองเล่มเลยล็อกให้แน่น สังเกตดูอีกจุดหนึ่ง ถ้า เราใส่เข็มสุดแล้วสังเกตดูนิดหนึ่งก็คือปลายเข็ม ขวาจะอยู่ต่ำกว่า ปลายเข็มซ้ายปลายเข็มซ้ายจะสูงกว่าปลายเข็มขวา การตั้งเสาเข็ม จักรโพ้งม้าบิน ทรง EX รุ่น 5214 มันจะมี ฝาหนึ่งที่อยู่ด้านหลังจากตัวนี้จะเป็นจุดเติมน้ำมันด้วยนะครับ ในรูนี้มันจะมีน็อต เป็นน็อตหกเหลี่ยม ก็ไขนะครับไขออก พอไขออก เสาเข็มมันจะโยกได้ แล้วก็ไข น็อตจับก้านตะขอ ออกให้ หนืดๆเอาให้โยก พอขยับ ไปมาซ้ายขวาได้ แบบนี้ จังหวะที่ดี ที่สุด ที่ผมใช้อยู่ตลอดก็คือ เมื่อเสาเข็มลงสุด หมุนนะครับหมุนจักร ไปทางหลังจักร เมื่อเสาเข็มลงสุดตะขอมาสุด ดันขยับตะขอให้ห่างเข็ม 4 มิลโดยประมาณ หมุนล้อสายพานไปทางหลังจักร หมุนไปเรื่อยๆช้าๆจนกว่าปลายตะขอจะถึงเข็ม แล้ว ดันเสาเข็มขึ้นให้ตะขออยู่เหนือรูเข็ม 1 มิลโดยประมาณไม่เกิน 1.2 มิลนะครับคือจุดนี้ นะครับ ระหว่างปลายตะขอกับรูเข็มเมื่อได้แล้วเราก็ล็อก น็อตเสาเข็มที่ อยู่บนหัวจักร น็อตจับก้านตะขอยังไม่ต้องล็อกเพราะต้องตั้งตะขอต่อ